สวัสดีครับ part นี้จะมาสอนใส่คลิปวิดีโอมาใน เกมของเรานะครับ จะเป็นวิดีโอการดำเนินในเรื่องของเกมของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นวิดีโอที่จะเป็น skill ท่าไม้ตายของเราก็ได้นะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ มันจะใส่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ คือ movie นะครับ เข้าไปปุ๊บ แต่ไฟล์อ่ะนามสกุลต้องเป็น โอ จี วี เท่านั้นนะครับ ถ้าไปใส่ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้พวกนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปแปลงไฟล์ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวจะแปลงให้ดูครับ ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรม เอ วี ซี นะครับผม แล้วก็ ลากวิดีโอที่เราต้องการจะแปลงเข้าไป เสร็จแล้วเราเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้จะจะมีแปลงเป็นไฟล์อื่นก็ได้นะครับ เอ็ม พี โฟร์ เอาไว้ใส่ iPad iPhone อะไร แต่เราเลือกนี่นี่ครับ เอช ที เอ็ม แอล เป็นไฟล์เหมือนในไฟล์เว็บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็เลือกนี่ครับ โอ วี จี ครับ เพราะว่าเกมนี้รองรับไฟล์ได้แค่ไฟล์นี้เท่านั้นครับ ขนาดเล็กมาก เปลี่ยนรูปเป็น หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะว่า มันจะพอดีกับขนาดจอของเกมเรา เสร็จแล้วกดแปลงเลยครับ แปลงเสร็จแล้วครับ วิดีโอมันจะอยู่ในนี้นะครับ โฟลเดอร์วิดีโอของเรานะครับ Library เราก็ก๊อปมาที่ Movie ของเรานั่นเองนะครับ วางเลย โอเคครับ กลับเข้ามาในเกมนะครับ ก็คือจะให้เล่นวิดีโอก็ผมจะให้ผู้หญิงตัวนี้ครับ เดินขึ้นบันไดไป แล้วไปหาพระเอก ของ Final สี่เนี่ยครับ และจะระหว่างที่เดินเข้าวาร์ปมาตรงนี้ จะให้เล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ คือเราต้องติ๊กตรงนี้ที่อันล่างสุดนะครับ คลิกอันแรกคือเราต้องไปกดไปกดไปคุยกับ ตัวละครนั้นนะครับ แต่ตรงนั้นมันไม่มีตัวละครเราต้องเลือกอันสี่นะครับ ให้มันเล่นอัตโนมัติ ทันทีที่ตัวละครเข้ามาเหยียบ เรากดไปที่แทรกครับ เล่นวิดีโอ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะครับ อ่าโอเค เสร็จปุ๊บ พอเล่นวิดีโอจบแล้ว เราก็ต้องติ๊ก ควบคุมสวิตช์เฉพาะด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ มันไม่เล่นวนซ้ำอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค พอนี่เปิดปุ๊บ สร้างหน้าใหม่ ติ๊กนี่เป็น A โอเคครับ นี่ก็เป็น A แล้วคราวนี้พอเล่นวิดีโอจบ มันก็จะไม่ไม่วนมาเล่นวิดีโอซ้ำเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะฝากโปรแกรมแปลงไฟล์ไว้ที่ข้างล่างลิงก์นะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการสร้างเกมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ